สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็อยู่กับสกินไทยนะคะของตัวมิน่าซึ่งกลับมาอีกครั้งเป็นสกินที่สวยมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสกินที่แพงที่สุดของตัวมีน่าแล้วนะคะ สกินชื่อว่าสกิน Full Moon NaGa นะคะ นี่ประมาณนี้เลย และรอบนี้นะคะมาแบบการันตีแล้วก็การันเตอร์ราคาคูปองด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เชิญกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม rov ใหม่ๆนะ คลิปนี้ก็จะมาเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมนะคะทุกคนอ่าปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม rov ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม rov บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ สวยมากๆนะคะอ่ะเรากดมาอ่านตรงนี้ก่อนนะ ว่า full กิจกรรมเนี่ย Full Moon Party เนี่ยเขามาวันไหนบ้างนะคะ ต้อนรับลอยกระทงกับ Full Moon Party นะคะ พิเศษนะคะ การันตีใน สองสี่เก้า นะคะ จะได้จะได้เป็นมีสกิน <laughs> เอ้ย ลิ้นพันมีสกินยอนกับตัวคีร่าเลือกเอาหนึ่งตัวนะ เริ่มต้นสามคูปองแล้วก็มาพร้อมกับตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนเป็นโอเมนนะคะนี่ ซึ่งโอเมนเนี่ยการันตีในราคา สามเก้าเก้า นะคะน่าจะมาพร้อมกันเลยนะ หากมี อ๋อ ถ้ามีสกินโอเมนนะ ก็จะได้ใช้ปิดกล่องสุ่มได้อีก อ่า คือเรามี Full Moon Party ครบเกือบน่าจะหมดทุกตัวแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ อ่าลองกดคลิกเข้าไปนะ คือรอบนี้การันตีคูปองนะ คือถูกกว่ารอบที่แล้วมากๆนะคะ แบบรู้สึกได้นะ นี่ก็จะง่ายๆนะคะ เล่นเหมือนเดิม อ่ะ ก็สัมอ่านก่อนก็ได้นะ หากมีสกินช่วยเหลือเดี๋ยวลองเล่นดูนะคะ นี่ แล้วมันของรางวัลมันจะเข้าในกล่องจดหมายนะคะทุกคน และกติกานะคะ ตรงนี้ อ่า ทุกคนเลื่อนมาดู ก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะ แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะบอกราคาคูปองด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เราจะบอกราคาคูปองที่ ทายทายทายแล้วกันมา กดยืนยันแล้วก็เลือกรับหนึ่งรางวัลอันนี้คือมันมี skin นะแต่เราแบบ มีครบหมดแล้วนะก็เลือกเป็นนี้แล้วกันยืนยันไปกดยืนยันไปนะคะ นี่ก็สามารถใช้โอเมนในการปิดช่องได้ ปิดอันไหนดี ปิดอันไหนดีเนี่ย ปิดนี้แล้วกันคัมภีร์ทั่วไปกดยืนยันไปนะคะนี่ปิดแค่นี้ง่ายๆนะคะ ก็เล่นหนึ่งครั้งสามคูปองเดี๋ยวลองกดดูนะ ปึ๊บนี่อ๋อมันก็จะสุ่มอย่างงี้ไง อุ๊ยรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่อุ๊ยสามคูปองได้ อันนี้ด้วยทุกคน คัมภีร์ขั้นสูง ก็รู้สึกว่ามันมาแปลกนะถ้าสองเก้าเก้าเนี่ยก็ได้เป็น skin ย้อนที่เราเลือกไปเลยนะคะกิจกรรมที่รู้สึก แปลกใหม่อะไรมากนะคะ ทีมช่วยเหลือหมดแล้วนะคลิปนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากรู้ราคามีน่านะคะจะอยู่ที่ แต่แต้อยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ คูปองนะคะ รอบที่แล้วเราจำได้เราสุ่มได้มาในราคาประมาณ สี่พัน คูปองนะคะแต่รอบนี้รู้สึกคุ้มอยู่นะก็จะได้เป็นเนี่ย เอฟเฟกต์วิ่งมีเอฟเฟกต์วิ่งเอฟเฟกต์สังหารนะคะมี อิโมจิถาวรอ่ะมี รูปโปรไฟล์ถาวรด้วยเพิ่งรู้ว่ารูปโปรไฟล์มารอบนี้นะไม่รู้ว่าคุ้นคุ้นหรือเปล่านะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรา warp ไปสู่หน้าตาการสมรภูมิการรีวิว skin กันเลยดีกว่านะ นี่นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าสมรภูมิการรีวิว skin กันเรียบร้อยแล้วโอ้โหแค่ถ้าเดินก็สวยแล้วอะถ้าใครเปิดเอฟเฟกต์สูงๆเนี่ยมันก็จะมีแบบ feel แบบสีเรืองแสง feel ออร่าอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นโจมตีปกตินะ ก็จะออกแนวแบบ สีฟ้าๆอะไรอย่างนี้หน่อยนะคะทุกคนเนี่ย สีออกฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินอ่ะไป skill ที่หนึ่งนี่โอ้โหสวยมากนี่นะคะ ลองกดรัวๆลองกดรัวๆอย่างนี้ สวยมากทุกคน <laughs> ช้าๆนะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือสวยมาก ต่อไปนะคะเป็น skill ที่สองมานี่มานี่เร็ว มานี่ skill ที่สองนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ อืม นี่อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับ skill ที่สอง สวยนะเนี่ยให้เห็นชัดๆนะลายมังกรอ่ะทุกคน สามพันแปดร้อย คือคุ้มนะช่วงนี้ skin แพง rov มาเยอะมากนะ นี่ประมาณนี้นะคะสำหรับ skill สองต่อไปเป็น ulti ulti สวยมากเดี๋ยวกดให้ดูอีกที เอ้า แกจะตีฉันเหรอ นี่อ่ะเป็น ulti ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เป็นอย่างนี้ทุกคน เดี๋ยวดู ulti ชัดๆนะคะ รู้สึก rov เปลี่ยน map ใหม่มามีแต่คนไวๆนะเพราะว่า หินเยอะนะคะแต่เรายังไม่ได้ลองเล่นเลย <laughs> อ่านี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ skin ulti มิน่านะคะนี่สวยมากเดี๋ยวลองดูเอฟเฟกต์ warp ตรงนี้ หูนี่นะคะ เขาก็จะแบบเปิดฟอร์เต้นกลับบ้าน นี่ไปรีคอนะคะ รีเลือด ปรึ้งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับสกินมิน่าแนะนำนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดสำหรับใครที่เล่น support และชอบเล่นมิน่านะคะ ก็ลองไปสุ่มกันดูนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ